พิชากร
酷
酷 เท่ พีรยุทธ์
漂亮
漂亮 สวยใช่ไหม ถ้าเขาสวยมากใส่อะไร 很漂亮 อ่ะ โอเคค่ะ ภัทรพล 棒 เก่งมากค่ะ รัฐธรรมนูญ 聪明 แปลว่าฉลาด โอเค มาก ข้าวกล้อง 高兴 ดีใจ อ่ะ โอเค 高兴 ดีใจ ทีนี้เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนประโยคนะคะ วันนี้เราจะมาดูประโยคกันนะคะ คำที่หนึ่งคือคำว่าอะไร 帅 帅 แปลว่าหล่อ อ่ะ คำที่สอง สวยคืออะไรคะ 漂亮 อ่ะ ดีใจ 高兴 คำต่อไปคือคำว่า 猴子有啥意思 ลิง แล้วก็สุดท้ายคำว่า 可爱 อ่ะ 可爱 แปลว่าน่ารักนะคะ ทีนี้มาดูรูปประโยคที่หนึ่งนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ประโยคที่เขายกตัวอย่างให้เราก็จะมีประธานตามด้วยคำว่าอะไรคะคำนี้ 很 แปลว่า มาก อ่ะ มาก เราคำขยายเราไว้ข้างหน้าใช่ไหมคะ คำข้างหลังคือคำว่า 漂亮 แปลว่า สวย สวยมากเราพูดว่าไง 很漂亮 คือสวยมาก ประโยคนี้เขาบอกว่า 他很漂亮 แปลว่าเขาสวยมาก ทีนี้เราลองเอาคำศัพท์ที่อยู่ในโน้ตสีเหลืองมาเติมแทนคำว่า 漂亮 ประโยคที่หนึ่งเราจะพูดว่าไงคะ 他很好看 อ่ะ โอเค 他很好看 对 คำที่สอง อ่ะ 他很可爱 คำที่สาม 他很棒 อ่ะ โอเค ถ้าจะแต่งว่าน้องชายดีใจมากๆ ต้องพูดว่าไงคะ น้องชายดีใจมากๆ เก่งมาก วันนี้เราจะเล่นเกมซึ่งครูก็อธิบายไปเบื้องต้นแล้วคร่าวๆ เป็นกิจกรรมกลุ่มเนาะ 玩游戏 ทีนี้จะให้บอกคำศัพท์นะคะ เราจะให้บอกคำศัพท์ ให้ทุกคนในกลุ่มจดคำศัพท์ที่นักเรียนเห็นภาพลงไปให้ดูภาพ อ่ะ โอเค พร้อมแล้วเนาะ ดูคำศัพท์ เขียนคำศัพท์ที่เป็นพินอินลงไป เขียนคำศัพท์ที่เป็นพินอินลงไปนะคะ เขียนครบทุกคนในกลุ่มแล้ววิ่งออกมาเลยนะ วิ่งออกมาเลยนะคะ 准备好了吗？准备好了。อ่ะ ตอบเลยค่ะ
漂亮
อ่ะ 对
漂亮
对
漂亮
อ่ะ 对 肯定
漂亮
อ่ะ โอเค อ่ะ คำนี้ค่ะ พร้อมแล้วมาเลยค่ะ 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 พร้อมแล้วมาเลยนะคะ ห้ามซ้ำคนเดิมนะคะ ห้ามซ้ำคนเดิม พร้อมแล้วตอบเลยค่ะ
高兴 แปลว่าดีใจ
对不对？
对
อ่ะ ถูกต้อง 对 คนต่อไปค่ะ
高兴
ต่อไปค่ะ
高兴 高兴
高兴
อ่ะ โอเค 很好 กลุ่มที่ชนะ กลุ่มนี้เป็น รอบนี้เป็นกลุ่มไหนคะ กลุ่มที่สอง 第二 โอเคค่ะ 谢谢 ต่อไปจะเป็นการแต่งประโยคนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยที่ตามคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งคำนี้คือคำว่าอะไรคะ 很 แปลว่าอะไรคะ มาก อ่ะ 老师จะเป็นคนพูดภาษาไทยให้นักเรียนเขียนแต่งประโยคเป็นจีนนะคะ ตามกติกาของเดิมนะ พร้อมแล้วมาเลยนะคะ อ่ะประโยคที่ครูกำหนดให้คือประโยคอะไรคะ ลิงน่ารักมากเราพูดว่ายังไง
猴子很可爱
อ่ะลุย
猴子很可爱
猴子很可爱
猴子很可爱啊
猴子很可爱
อ่ะตั้งแต่กลุ่มนี้ไปออกเสียงใหม่ 猴子
猴子很可爱
อ่ะ
猴子很可爱
猴子很可爱
โอเคค่ะโอเคอ่ะประโยคต่อไปนะคะ准备好了吗พ่อของเขาดีใจจริงๆ ประโยคที่เรากำหนดให้คือคำว่า พ่อของเขาดีใจจริง
他爸爸真红，哎，真高兴。
อะไร
他爸爸真高兴。
อ่ะโอเค
他爸爸很高兴。他爸爸真高兴。她漂亮吗แปลว่าเธอสวยไหมเป็นประโยคคำถาม
猴子很聪明ลิงฉลาดมากเป็นประโยคบอกเล่า
他很不可爱แปลว่าพวกมันน่ารักไหมพวกมันไม่น่ารักค่ะเป็นประโยค สิ่งที่ได้จากกิจกรรมได้เรียนรู้คำศัพท์และการแต่งประโยคในภาษาจีนค่ะ เราเรียนรู้ในรูปแบบเกมค่ะ
และเราสามารถนำความรู้ไปใช้ในการสื่อสารกับชาวต่างชาติในชีวิตประจำวัน
ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น เมื่อมีโอกาสได้ไปต่างประเทศจะได้ใช้ภาษาที่ถูกต้อง และเราสามารถนำไปสอนน้องหรือว่าบอกต่อคนในครอบครัวได้ให้รู้จักใช้ศัพท์ภาษาจีนค่ะ
โอเค
谢谢。